แบบฝึกอ่านภาษาไทยชุดฝึกประสมสระ สระแอ แอ อ่านว่า สระแอ แก อ่านว่า กอแอแก แจ อ่านว่า จอแอแจ แด อ่านว่า ดอแอแด แต อ่านว่า ตอแอแต แบ อ่านว่า บอแอแบ แป อ่านว่า ปอแอแป แข อ่านว่า ขอแอแข แฉ อ่านว่า ฉอแอแฉ แผ อ่านว่า ผอแอแผ แส อ่านว่า สอแอแส แห อ่านว่า หอแอแห แค อ่านว่า คอแอแค แง อ่านว่า งอแอแง แช อ่านว่า ชอแอแช แซ อ่านว่า ซอแอแซ แท อ่านว่า ทอแอแท แน อ่านว่า นอแอแน แพ อ่านว่า พอแอแพ แม อ่านว่า มอแอแม แร อ่านว่า รอแอแร แว อ่านว่า วอแอแว แฮ อ่านว่า ฮอแอแฮ ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอแอแบ มออือมือ แบมือ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ มออะมะ มอแอแม มะแม
เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านกันด้วยนะคะ